หินนั้นมีมากหลาย หนูจำไว้มีหินอัคนี ตะกอนและหินแปร ตะกอนและหินแปร จำให้แน่อัคนีเปลี่ยนไป จำให้แน่อัคนีเปลี่ยนไป อัคนีมีหลายชนิด หินแกรนิตบะซอลแอนดีไซ ออบซิเดียนสะคอเรีย ออบซิเดียนสะคอเรีย ใจละเหียคิดถึงพัมมิส ใจละเหียคิดถึงพัมมิส ลอยได้ในแม่น้ำ หนูจงจำพัมมิสนั่นไง อีกหินไรโอไร อีกหินไรโอไร จำได้ไหมคือหินอัคนี จำได้ไหมคือหินอัคนี หินตะกอนนั้นมีมากเหลือ หนูจงเชื่อแปรจากอัคนี ศิลาแลงทั้งหินทราย ศิลาแลงทั้งหินทราย เอามาใช้ลับมีดได้ดี เอามาใช้ลับมีดได้ดี ดินดานหินปูนกรวดมน อย่าซุกซนไปนะคนดี เอามาสร้างกำแพง เอามาสร้างกำแพง ให้แข็งแรงเป็นที่อยู่ได้ดี ให้แข็งแรงเป็นที่อยู่ได้ดี มากล่าวถึงหินแปร จำให้แน่แปรจากตะกอน อาจเกิดจากอัคนี อาจเกิดจากอัคนี ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิความดัน ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิความดัน หินชนวนแปรจากดินดาน ทั้งหินอ่อนและหินใน เอามาทำครกนั่นไง เอามาทำครกนั่นไง จงเชื่อใจควอตไซต์มาแรง จงเชื่อใจควอตไซต์มาแรง หินซีดเป็นเครื่องประดับ อย่ามาจับฟินไลไม่ดี เอามาใช้ทำถนน เอามาใช้ทำถนน ให้ผู้คนวิ่งเล่นไปมา ให้ผู้คนวิ่งเล่นไปมา